سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين والمسلمات اتق الله. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ เราทุกคนนั้นจะต้องมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งในที่ลับและที่เปิดเผย เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บ่งชี้ถึงอันนียะตุลคอลิซะห์ การตั้งเจตนาที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมาอุมิรู อิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีน สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้บรรดาผู้ศรัทธา นั่นก็คือการทำอิบาดะห์ ในศาสนาของพระองค์เพื่อพระองค์ มิใช่เพื่อสิ่งอื่นใดที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะถ้าเขา ทำอิบาดะห์สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผลแห่งการอิบาดะห์ของเขาจะสูญเปล่า สิ่งที่เขาทำ ระหว่างชายสองคนที่ยืนละหมาดอยู่ข้างกัน ละหมาดเหมือนกัน ตักบีรเหมือนกัน รุกัวเหมือนกัน สุญูดอย่างดีเยี่ยมเหมือนกัน แต่ความบริสุทธิ์ใจไม่เหมือนกัน คนหนึ่ง ทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยมี สิ่งที่เรียกว่าริยะ วัสซุมอะห์ ริยะก็คือการโอ้อวด ทางด้านภาพ ให้ผู้คนได้เห็นว่าเขานั้น มีความตั้งใจในการละหมาด ละหมาดอย่างดี ละหมาดอย่างคุชัว เพราะมีผู้คนที่กำลังจับจ้องเขาอยู่ การทำอิบาดะห์อีกประเภทหนึ่ง ที่ไม่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือการทำอิบาดะห์ และมีการซุมอะห์ การพูดโอ้อวดว่าเรานั้นทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้เราจะแยกไม่ได้เลยถ้าหากว่าเราไม่ได้เป็นบุคคลที่ทำอิบาดะห์นั้นอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นอันนียะห์ จึงมีความสำคัญต่อการทำอิบาดะห์ของเราทั้งหมดที่เรานั้นจะต้องทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานของพระองค์ว่า วัตตะกู ฟิตนะตัน พวกท่านทั้งหลายจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อฟิตนะห์ที่มันจะเกิดขึ้น ฟิตนะห์คือบททดสอบครับ บททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจะทดสอบบ่าวของพระองค์ เราอยู่ในโลกดุนยานี้ ถ้าเราไม่ได้ถูกทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ แต่ถ้าเราถูกทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราไม่สามารถที่จะผ่านการทดสอบนี้ไปได้ ด้วยกับเหตุผลเพียงเล็กน้อย นั่นก็คือการเนียด พี่น้องจะต้องถูกลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าวัตตะกูฟิตนะตันลาตุซีบันนัลลซีนะซอละมูมินกุมคอศะฮ์ ฟิตนะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบบ่าวของพระองค์นั้น พระองค์ไม่ได้ทดสอบเฉพาะใครคนใดคนหนึ่ง อัลลอฮ์บอกให้เราจงยำเกรงต่อฟิตนะห์ที่มันจะเกิดขึ้น กับคนใดคนหนึ่งที่เขาทำการซอเลม และเราอยู่ในกลุ่มของคนที่ทำการซอเลมนั้นด้วย อัลลอฮ์จะเช็คหมดทุกอย่าง เช็คไปจนกระทั่งถึงสิ่งที่เขาเนียด ว่าเขานั้นอยู่ในจุดนั้น เพื่อวัตถุประสงค์อะไร และเขาจะต้องไปตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอะละมูอันนัลลอฮะชะดีดุลอิกอบ จงรู้ไว้เถิดว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่จะลงโทษบ่าวของพระองค์ผู้ที่ลงโทษที่รุนแรง เพราะฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์คือชะดีดุลอิกอบเนี่ย มันคือการโทษ การคาดโทษ กับสิ่งที่เป็นความผิดที่มีความรุนแรงที่สุด พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ พี่น้องจำเหตุการณ์ที่อับรอฮะห์ยกทัพมาเพื่อที่จะทำลายกะบะห์ได้ไหมครับ สิ่งที่เป็นความหยิ่งยโสโอหัง ของผู้ที่เป็นทาส ของกษัตริย์อีกท่านหนึ่ง เป็นบ่าว ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทุกคนนั้นจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เขาหยิ่งยโส เขามีความตะกับบร เขาสร้างวิหารของเขาขึ้นมาที่เยเมน เพื่อที่จะให้ผู้คนนั้นไปตะวาฟ ไปทำการสักการะที่ วิหารของเขาแทนการเดินทางไปตะวาฟที่กะบะห์ ในยุค สมัยนั้น สิ่งที่เขาสร้างขึ้น เกิดขึ้นจากอำนาจ ที่เขาต้องการที่จะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่บนหน้าแผ่นดิน แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงโทษเขาอย่างเจ็บปวด ในสิ่งที่เขากระทำ เขายกทัพไปเพื่อที่จะทำลายกะบะห์ สิ่งที่เกิดขึ้น คือเขาไม่สามารถที่จะทำลายสิ่งที่เป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ความยิ่งใหญ่ของกองทัพช้าง ที่เราเคยได้ยิน มันคือการทำลายล้างสิ่ง เล็กๆอย่างราบคาบ ตลอดการเดินทางของ กองทัพที่หวังจะทำลายกะบะห์ เกิดศึกสงครามมาตลอด เดินทางจากประเทศเยเมน ด้วยกับกองทัพช้างเพื่อที่จะข่มขู่ศัตรูให้เกิดความหวาดกลัว สู้รบมาระหว่างทางชนะทั้งหมด จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่แผ่นดินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจะให้เป็นบทเรียนสำหรับพวกเขา เกิดอะไรขึ้นครับ ช้าง ที่เป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด ไม่สามารถที่จะก้าวเดิน ไปข้างหน้าเพื่อที่จะทำลายกะบะห์ได้ แต่ถ้า ช้างหันกลับไปประเทศเยเมน ช้างจะเดินกลับอย่างรวดเร็ว และนำพลพรรคของช้าง ที่มาด้วยกันเนี่ยกลับไปพร้อมกัน แต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจะให้ เราได้รับบทเรียนนั้นก็คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ถึงแผนการอันชั่วร้ายของผู้ที่จะทำลายสิ่งที่เป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่ง อาบาบีล ส่งนกเป็นฝูงๆอาบาบีลไม่ใช่ชื่อของนก แต่เป็นกองทัพนก ที่นำ หิน นะครับ โดยคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาโยนใส่กองทัพช้างของอับรอฮะ ผู้คนที่อยู่ณที่แห่งนั้น เสียชีวิตทั้งหมด ตายเหมือนใบไม้ร่วง ตายเหมือนกับใบไม้ที่ถูกสัตว์แทะเล็ม อับรอฮะ หนี จนกระทั่งสามารถที่จะกลับไปที่ เยเมนได้แต่ก็ไปเสียชีวิตที่เยเมนนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจะบอกกับเราว่าพระองค์คือเจ้าของกะบะห์ และผู้ที่เป็นเจ้าของกะบะห์นั้นจะจัดการกับผู้ที่มีความตั้งใจจะทำลายล้างสิ่งที่เป็น สิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หะดีษบทหนึ่งของท่านหญิงไอชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮา ท่านหญิงไอชะห์ ได้ถามท่านนบีเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในอาคิริซซามาน ในยุคสุดท้ายก่อนที่จะเกิดวันกิยามะห์ ก่อนที่วันสิ้นโลกจะเกิดขึ้น ท่านหญิงไอชะห์ ได้กล่าวรายงานหะดีษบทนี้ว่า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ายัก ซูยัยชุลกะบะห์ อับรอฮะได้ยก กองทัพช้างมาเพื่อที่จะทำลายอัลกะบะห์ศัตรูต้องการที่จะ ทำลายกะบะห์ไม่ให้เป็นที่ สักการะหรือว่าเป็นจุดศูนย์รวม ซึ่งกะบะห์นี้เป็นบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถูกสร้างมาด้วยกับ น้ำมือของนบีอิบรอฮีมและลูกของท่านก็คือนบีอิสมาอีล ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้สิ่งที่นบีทั้งสองนี้ทำขึ้นเกิดความจำเริญ และเราก็ได้เห็นว่ามันเกิดความจำเริญขึ้นจริงๆ อับราฮะต้องการที่จะทำลายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในอาคิรซะมานเนี่ย จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่จ้องที่จะเข้ามาทำลายกะบะห์แห่งนี้ ฟาอิซากานูบิบัยดา เมื่อพวกเขายกทัพมาจนกระทั่งมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นทุ่งกว้างมินัลอัรดี ยุคซะฟุบิอาวะลิฮิมวะอาคิริฮิม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสูบให้พวกเขานั้น ลงไปอยู่ใต้แผ่นดิน แผ่นดินนั้นจะสูบพวกเขาทั้งหมดตั้งแต่คนแรก จนกระทั่งถึงคนสุดท้าย ท่านหญิงไอชาเมื่อได้ยินสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแบบนี้ ก็ถามกลับไปโอ้ท่านรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายารอซูลุลลอฮ์ ไกฟะยุคซะฟุบิอาวะลิฮิมวะอาคิริฮิม มันจะเป็นไปได้ยังไง ในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ ผืนแผ่นดินนั้นสูบพวกเขา ผู้ที่ต้องการจะเป็นศัตรูกับอัลลอฮ์ผู้ที่ต้องการจะทำลายอัลกาบะห์นี้เขาจะถูกสูบลงไปได้อย่างไร ในเมื่อสถานที่แห่งนั้น ท่านหญิงไอชาบอกว่าวะฟีฮิมอัสวากุฮุม ในนั้นมีตลาด กองทัพที่ถูกเคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งมาที่หนึ่งเนี่ย เมื่อมาหยุดอยู่จุดหนึ่งจุดใดแล้วจะต้องเกิดการซื้อขายกันเกิดขึ้น ผู้คนเยอะ เกิดการซื้อขายแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนั้นจะต้องมีคนที่จะไปจับจ่ายมีคนซื้อมีคนขาย และไม่ใช่เฉพาะมีคนซื้อคนขายอย่างเดียว ว่ามันไลซะมินฮุม และมีคนที่เขาไม่ได้รู้กับสิ่งที่เป็นเป้าหมายการทำลายกาบะห์ มีแน่นอน ในกลุ่มนั้นนี่จะต้องมีแน่นอน มันจะเป็นไปได้ยังไงที่คนที่ไม่รู้อีหน่อยเนี่ยจะต้องถูกแผ่นดินสูบลงไปด้วย ท่านหญิงไอชาถามกลับไปที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลก็กล่าวตอบว่ายุคซะฟุบิอาวะลิฮิมวะอาคิริฮิมซุมมะยุบอาซูนะอะลานียะติฮิม พวกเขาจะถูกสูบ ไปอยู่ใต้ผืนแผ่นดินทั้งหมดตั้งแต่คนแรกจนกระทั่งถึงคนสุดท้าย หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมา บินียะติฮิมด้วยกับเนียดของเขาและพระองค์จะตอบแทน จาก การคิด คำนวณที่เนียดของพวกเขาในการที่เขาไปอยู่ณจุดนั้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สิ่งนี้ทำให้เราได้รับบทเรียน จาก อับรอฮะห์ ที่ต้องการจะทำลายล้างสิ่งที่เป็นฮัก สิ่งที่เป็นสิทธิที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับอุมมะตุลอิสลาม ให้กับประชาชาติอิสลามได้รักษาสิ่งนี้เอาไว้ แต่มนุษย์ไม่ใช่เจ้าของครับ แม้กระทั่งอับดุลมุตตะลิบ ผู้ที่ปกครอง มักกะฮ์ในยุคสมัยนั้นเป็นหัวหน้าเผ่ากุเรชมีอำนาจ ยังถูกอับรอฮะนั้นยึดเอาอูฐของเขา ไป200กว่าตัว เมื่ออับดุลมุตตะลิบ ไปร้องขอคืนอูฐของเขา อับรอฮะ เกิดความแปลกใจว่าทำไมท่านไม่ขอให้เราไม่เข้าไปทำลายกะบะห์ แต่ทำไมท่านไปขอสิ่งที่เป็นอูฐซึ่งมันไม่มีค่าอะไรเลยเท่ากับกะบะห์ เขามองค่าคนละอย่างกันไง แต่สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับอับดุลมุตตะลิบในช่วงเวลานั้นก็คืออูฐ เขาบอกกับอับรอฮะว่าอินนีอานะร็อบบิลอิบิล ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของอูฐ ฉันมีสิทธิ์ในอูฐของฉันที่ท่านยึดมา แต่ว่าฉันไม่ใช่เจ้าของกะบะห์ ผู้ที่เป็นเจ้าของกะบะห์ จะลงโทษท่านเอง อับดุลมุตตะลิบกล่าวกับอับรอฮะแล้วก็จากไป สิ่งนี้ทำให้เราได้รู้ว่า สิทธิที่เราควรจะมอบให้กับเจ้าของสิทธินั้น คือพระเจ้า ผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างสร้างแม้กระทั่งตัวของเราที่เราบอกว่าเราเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดแต่วันหนึ่งเราก็อ่อนแอที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้คิดคำนวณกับเราในบั้นปลายของชีวิต ท้ายที่สุดนั้นก็คือเนียดของเราที่เรานั้นทำอิบาดะห์สิ่งใดก็แล้วแต่เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเพื่อเป้าหมายสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ
الله أكبر ولا حول.